มีหลายครั้งที่เราอาจเผลอคิดว่า ร่างกายที่แข็งแรงกว่า หมายความว่ายังไงเราก็มีอำนาจเหนือกว่า แขนของเราใหญ่กว่าเด็กทั้งคน น้ำหนักของเราหนักกว่าผู้หญิงและคนชราสองคนรวมกันเสียอีก และในความแตกต่างนั้น เราอาจรู้ว่าแค่แรงของเราก็สามารถเอาชนะเขาได้ง่ายๆแล้ว งั้นคำถามคือ ใจของเราล่ะ แข็งแรงพอที่จะหยุดร่างกายไม่ให้ทำร้ายใครได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ไพ่ The Justice หรือไพ่ตุลาการต้องการถามเรา ไพ่ตุลาการไม่ได้ถือแค่ดาบเพื่อฟันลงไปในสิ่งที่ผิด แต่เขายังถือตาชั่งเพื่อเตือนเราเสมอว่า พลังใดๆที่เราใช้มีน้ำหนักในชีวิตของคนอื่นเสมอ ไม่ใช่แค่กับเด็ก ผู้หญิงหรือคนชรา แต่คือทุกชีวิตที่อ่อนแอกว่าเรา เพราะการทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ มันอาจเกิดขึ้นแค่เสี้ยววินาที แต่ผลลัพธ์นั้นมันติดอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต OracleBytes อยากบอกคุณว่า การยั้งมือไม่ใช่เรื่องของมวลกล้ามเนื้อ แต่มันคือเรื่องของสติที่เป็นพลังที่แท้จริงของมนุษย์ เราเลือกได้ว่าจะใช้ร่างกายที่แข็งแรงให้เป็นเกราะป้องกัน หรือจะปล่อยให้กลายเป็นอาวุธทำลาย ความยุติธรรมที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเสียใจทีหลังแล้วกับการกระทำที่เกิดขึ้น แต่อยู่ที่ว่าคุณสามารถยั้งไว้ก่อนที่จะทำลายได้หรือเปล่า ขอให้ใจของคุณแข็งแรงพอ เพื่อที่คุณจะได้มอบความปลอดภัยให้ใครบางคน ความยุติธรรมเริ่มต้นจากจิตใจที่เลือกจะไม่ใช้พลังกับคนอื่นที่ไม่มีทางสู้กลับ และนั่นคืออำนาจที่แท้จริงของคุณค่ะ แชร์ความคิดเห็นและกดติดตามช่อง OracleBytes เพื่อรับฟังข้อความดีๆจากไพ่กันต่อนะคะ